GaoGame กราบสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องของเรากับใครไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame วันนี้นะครับผมตัว hasegawa ที่ผมรีวิวไปเมื่อวานก็เข้าไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมและตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมอยากได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ ตัวสามแต้มกำลัง fever นะครับผมไม่ว่าจะเป็นจินนะครับผมโอ้โหไม่มีอะไรที่จะมาหยุดเขาได้จริงๆตัวนี้ถือเป็นตัวที่ครบเครื่องและก็เก่งเรื่องการบล็อกเป็นสุดๆทีนี้จินมิซึอิเองไม่รอดแน่นะครับซึ่งทางเกมนะครับผมจะให้เราลุ้นเปิดฟรีนะครับในการใช้เพชรที่สะสมมาซื้อบัตรลุ้นเปิดนะครับผมจำนวนสิบใบใบละเจ็ดสิบเพชรเท่ากับว่าสิบใบต้องเสียไปเจ็ดร้อยเพชรแต่เจ็ดร้อยเพชรเนี่ยเปิดได้แค่รอบเดียวครั้งเดียวนะครับผมคือแพ็คเนี้ยซื้อได้สูงสุดแค่สิบใบแค่นั้นเองนะครับผมใครดองเพชรไว้เจ็ดร้อยเพชรจัดเลยครับผมเดี๋ยวผมจะมาซื้อนะครับผมแพ็คเพชรเจ็ดร้อยเพชรสิบใบนี้แล้วมาเปิดกันดูครับว่าดวงผมจะดีหรือแย่แค่ไหนครับผมขอให้ที่ผมรีวิว hasegawa เมื่อวานขอให้ส่งผลให้ผมเปิดครั้งนี้ได้ด้วยเถิดสาธุ โอเคเดี๋ยวเราซื้อแพ็คนี้แล้วเราไปลุ้นเปิด hasegawa กันเลยครับผมไป let's go โอเคครับมาอยู่ที่ร้านค้าแล้วนะครับจัดเลยสิบใบ ไปแต่ผมยังไม่เปิดตอนนี้นะเดี๋ยวเราไปลุ้นเปิดที่หีบอีกทีหนึ่งครับอ่ามาอยู่หน้าจอแล้วตื่นเต้นยังบอกไม่ถูกเลยอ่ะไปที่กระเป๋าเลยครับผม ก่อนที่จะเปิดนะครับผมขอทำใจแล้วก็ปรับอารมณ์สุนทรีเพลงมา
ฉันเพียงต้องการ hasegawa มาอยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการ hasegawa มาอยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไปที่รีวิว เมื่อวานก็เพราะรอตัวนี้เหมือนกัน อุตส่าห์ดองเพชรเอาไว้ตั้งนานก็เพื่อไว้รอเธอ อุตส่าห์ดองเพชรเอาไว้ตั้งนานก็เพื่อไว้รอเธอ มึงควรหยุดร้องสักทีได้ไหม เรารีบไปกดกัน
ขอโทษครับ ไปก่อนละครับ
ขอพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกสักแป๊บนะครับขอนะโมก่อนนะครับผมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอ้เพียงหอยจับได้ไปกดกัน หืม ฮะ อันนี้ได้แล้วเหรอ ฮะ อันนี้เขาแจกฟรีหรือว่ายังไงเกมเนี่ย ทำไมมันกดได้ไวจังเลย โอ้ ไม่ได้รู้สึกดีใจรู้สึกงงมากก่อนนะเนี่ย อันนี้ได้แล้วใช่ไหมครับเนี่ย สมพรป่าเลยครับโหที่ผมรีวิว hasegawa เมื่อวานนะครับผมได้มาแล้วไปดูกันเลยนี่เลยครับตัว hasegawa
ท่องนะโมไม่ผิดหวังจริงๆครับผม
เองมา
นะโมนะโมนะโมตั้งนะโมนะมันโกจริงๆตั้งนะโมนะมันโกจริงๆ พุทโธธัมโมสังโฆ
แล้วเจอกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับผมกับการปั้นตัวนี้ผมจะลองปั้นตัวนี้และเอาลงแรงดูนะครับผมแล้วมารีวิวให้ดูกันอีกรอบนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับอย่าลืมพากันมากดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ GaoGame ขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้ย ดีใจหรือว่ายังไงงงจังวะได้ง่ายเกิน